สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ทวน tower defense เหมือนเดิมวู้ แต่มือก็หน่อยห่างหายไปหน่อยคลิปยาว ก็คือถ้าไม่ถึงสิบก็จะไม่ลงนะพูดจริงแต่คลิปที่แล้วที่ลงไปมันหกร้อยไปแล้วอะ ก็ต้องกลับมาทำแล้วใช่ไหมจากไม่ได้เล่นมายาวนาน โอเคเดี๋ยวไปเล่นกันเถอะ งั้นสิ่งแรกที่ สิ่งแรกที่จะมาทำก็คือ เราจะไปที่ยิงภาษา ไม่ไปแล้วกัน อันนี้เซิร์ฟคนไทย ว่าหาลงดัด เฮ้ยอะไรวะเขาไม่ทันผมจะลองหา เกมหาซื้อดี เอ้ยมีคนเขาเทเขาซื้อหรือเขาเจมป่ะ เออพูดผมน่าจะเอาตัวเฉดได้อยู่ ไปภาษาตรงไหนวะ อ๋อนี่นี่ ห้าสิบเจมสองห้าสิบเจมนี่ เอ็ม เอ นี่คนนี้คนนี้คนนี้เจอ เดี๋ยวเพิ่งก่อนนะห้าสิบ ห้าสิบ อืม อันนี้มัน คุมมากทุกคน คุ้มเปล่า ไม่คุ้มหรอ <laughs> ถ้างั้นเราไปลงดาบกัน ก็จะมาเล่นทดสกิปทำได้สกิลกัน เออไม่ได้เล่นมานานจัด งั้นเราจะตัดเราให้เข้าเกมได้เลย ก็ไม่ต้องละเข้าเกมแล้ว ถ้างั้นอะไรผมเนี่ยเอาไปสีม่วงพอ คลิปในวันนี้จะมา speedrun อันนี้กัน โดยการห้ามจบเกินสามสิบนาที โอเคหนึ่งสองสามเริ่ม วางไปก่อนเลยตัวแรก แต่เราวาง pumpkin farmer ครบไปอีกนี้ ตอนนี้ผมก็ได้วางตัวเงินครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มันไม่ได้ก็ลองมันยังวางได้อีกแต่พอแค่นี้ก่อน ถ้าเราจะวางนี่มันยังวางได้หลายตัว ถ้าเราจะวางให้ตายไปแล้วกันเรามีตัวโอเคตอนแล้ว งั้นเราจะมาอัพตัวนี้กันก่อน อัพไป แล้วจะวางตัวเพิ่ม damage นี่ได้ปรับเอ๊ะแล้วคุณดาวเพิ่ม damage มันตัวอะไรทุกคนมันเพิ่ม damage ปะ มันเพิ่ม damage หรือคุณดาวอะ แล้วคุณดาวเหรอ อ๋อใช่ใช่นี่แล้วคุณดาว อยากได้ตัวเพิ่ม damage มากกว่า ไม่เป็นไรครับทุกคน เราใช้ตัวนี้ก็ได้ ไม่มีปัญหา ถ้างั้นเราจะฟาร์มอย่างนี้จนกว่าจะถึง wave ที่สิบไป ทุกคนบ้านบึ้มได้ไงอ่ะ มามาอีกรอบอีกรอบ บ้านบึ้มเฉยเลย ถ้างั้นตอนนี้เราจะไม่ปล่อยให้บ้านบึ้มเราจะรอประมาณ เราจะ เราจะวางไอตัวฟาร์มเงินก่อนนะ สักสองสามตัวเอาห้าสิบเลย เออนี่ก่อนนี่ก่อนเจ็บตัวก่อน ที่ผมเลือกได้เกมเฮี้ยนี่ไปเขาใช้เวลานาน ทางเราเปิดมา สเต็ปเดิม มันได้ทีละห้าสิบแท่งผมจะวางไปก่อนสองตัว แล้วค่อยวางตัวโจมตี อ๋อทำไมแพ้ปิดเปิด auto skip ไว้นี่หว่า เราจะรอนี่ก่อนนะแล้วค่อยนี่ ผมขอกินครบอันนี้ wave ที่สี่เอ้าสี่ไปแล้วกันสี่ค่อยวาง ใน wave ที่สี่จะวางตัวฝักโคน เออเราจะวางไอ้ตัวนี้ตัวชิ้น ตัวคนตัวเนี้ย ชื่ออะไรไม่รู้ ตัวอีเวนต์ สี่ร้อยไปเลย ในไม่ใช่นี่ จากการคำนวณของเรามันจะไม่พลาดเว้ย ดูนี่นะรอแป๊บ มันจะเหลือเงินประมาณหนึ่ง โอเคดูดูดู เอฟ สี่ เอฟ สี่ ปิด auto skip ได้เลย ตรงมันจะเหลือเงินระวางไปเลย นี่ดู เอฟ สี่ มันจะเหลือเงินให้เราวางนี่ได้ ไอ้มอนตอนเข้าไปบ้านเรายังไม่แตกแน่นอน ถ้าจะผ่านไม่ต้องรีบ ทุกคนไม่ต้องรีบ เออจริงๆอยากท่าน คือที่ผมไม่ต้องรีบเพราะผมบอกเลยเนี่ยไม่ต้องรีบ มาเล่นนานกับมาไม่ได้เล่นนานกับมาเล่นทีนี่เลย ต้องฝึกเล่นใหม่ อยู่ตอนเว็บสิบ ผ่านไปได้แค่สองเว็บเจออะไร This is my kingdom soul เลย เล่นลืมตัวไปหน่อยทุกคนลืมไปว่าสิบเอ็ดแล้ว อึ๊บ ใช้เวลาไปเจ็ดนาที ก็ไม่ได้นานมากอะ เรากำลังผ่านไปได้อย่างชิวๆ อยาก เดี๋ยว มันก็จะไหวชิวแล้วถ้าให้วางไอ้ตัวนี้ ข้ามไปเลยไม่ต้องกลัว เนี่ยคูดาศูนย์จุดศูนย์สอง เดี๋ยวจะเก็บตังค์วางไอ้ตัวนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวจะวางไอ้ตัวนี้ไว้ประมาณตรงนี้มันจะมีสโลว์ให้ไง ไม่ต้องอัพก็ได้จริงๆ ไม่ไว้ใจ ไม่ไว้ใจอย่างหนึ่งมันจะสตันได้ไหมล่ะ ถ้าไอ้มันสตันไอ้ตัวนี้คือชิบหายไว้ป่วงเลยนะ คือซวยเลยนะ คือผมอะไว้ คือไม่แน่ใจอะว่าจะผ่านได้ไหม โอเคผ่านได้ สคิปเลย โอเคนะ วางไปเลย จะวางไว้ตรงนี้เลยนะ นี่วางไว้ตรงนี้ไปเลย เราอัพด้วยคน มันไม่ไม่มีทางหลุดไปได้ ทุกคนตรงนี้ไม่มีทางเลยอะ ถ้าหลุดไปได้ต่อไปก็ต้องไปเจอตรงนู้นอยู่ดี โอ้โห ยากอะบอกเลยจะหลุดไปได้อะ ไอตัวนี้ราคาถูกแถมใช้ดี ผมจะกันเหนียวไว้นะครับเผื่อมันหลุดจะวางเอาไว้ จะวาง ไทม์เทเวลเลอร์คอกแมนเอาไว้ประมาณตรงนี้ ต้องวางไว้นะกันเหนียวกันเหนียวไว้ก่อน อัพไทม์เทเวลเลอร์คอกแมนไว้ด้วย เมื่อเกิดสถานการณ์วิกฤตหยุดเวลาได้ทันที ทีนี้มีสิทธิ์ผ่านได้เมย์ได้ แต่ใช้เวลาเป็นชาติแต่บอกเลย สคริปต์ไปเลย เอาไปขั้นดู ถ้าไปได้มันก็ต้องขึ้นที่แบบช้าช้าอืดๆเลยอะ ต่อให้อืดไปแล้วเนี่ยก็ต้องเจอทำเทเวลเลอร์ของแมน งั้นผมขอลบพี่ไก่ฮูกไปเลย มันมีกี่อันมีประมาณห้าเปงเหรอ ยังไงก็ได้ชิวๆแล้วต้องอัพไปเลยไม่กลัว ตันแล้วตันแล้วตันแล้ว ตันหมดแล้วทุกคน ไม่มีอะไรต้องกลัว ทำเทเวลเลอร์แมนก็มีสกิลอยู่เวลา มันหลุดไปได้ยังไงก็ไม่เป็นไร แล้วก็ใจไม่ได้เปลาะหนึ่ง ตีวิสองพันห้าพวกนี้เลือดไอ้โดนบอสดึงทีเดียวก็ไปเฝ้ารักถ้าจะเฝ้ารักม่วงแล้ว ไอ้ไอ้ตัวนี้มีสโลว์ด้วยไง เฮ้ยชิวๆ แถมมันมีสกิลโจมตีเป็นหมู่ดีตรงนี้ ดูเร็วแค่ไหนอะ ไม่เร็วแค่ไหนก็โดนเก็บอยู่ดีมีแถมมีสโลว์พี่คนนี้ โหข้ามเลยเนี่ย วางใจขนาดไหนคิดดู เดี๋ยวต้องสคริปต์ไปดูเลย ง่ายเลยตรงนี้รู้สึกแบบทุกอย่าง easy หมดเลยอะ น่าเบื่อ ต้องไม่กันกันเดี๋ยวเผื่อบอสหลุดไปได้ ดูทรงบอสไม่น่าเข้าฐาน ได้หรอก เพราะไม่น่าสามารถเข้าฐานได้มั้ง ถ้าบอสเข้าฐานไม่ได้กูบอกเลย ไม่จะพูดคำอะไรตอนนี้ทุกคนผมก็ไม่รู้จะพูดคำอะไรละ คือแบบมึงเข้าได้ไงอ่ะ คือทางที่มึง กระจมตีเท่าไหร่มึงก็รู้แล้วอย่างมีหยุดเวลาอีกโอ้ยเนาะเป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางเลยบอกเลย แค่ตัวนี้คนตัวเดียวก็ไหวชิวแล้ว อะไรวะค่าตัวเนี่ย ดู แถมไม่ยังมีวง จี แอล อี แถมมันมีสโลว์ โอ้โหยแถมไว้ตัวนี้ แถมมีสโลว์ด้วยเหรอ พี่ดึงไปเป้าเซตนี้ พี่เผื่อตัวนี้ตีช้าเผื่อตีช้า แล้วไปอีกตัวเพื่อความเร็ว ตีสุด ไม่คิดพลาด จะตีไวแค่ไหนเชียว พูดจากตรงนี้ผ่านเลยละกัน จี จี ทุกคน คนมันเก่งอยู่แล้วคนมันเก่งอยู่แล้วให้จะโม้ เวลาทีสมมติไม่ตายหาเป็นเบื่อเลย เฮ้ยมันเก่งเกินอ่ะตั้งตั้งตั้ง โอเค มันไม่อยู่พันกว่าเหรียญนะ เราจะไปดูกันสิว่าสุ่มไหมเอ๊ะมีกล่องด้วยเหรอ เราจะไม่เปิดกล่องนะทุกคนนี่พ้นผมรู้ตัวว่ามันกล่องเรือ กล่องที่สุ่มยังไงดูทรงได้เกลือแน่นอน มีตัวน่าสุ่มบ้าง ถ้าน่าสุ่มมันจะสุ่มอืมไม่ดี เอาจริงดิ ทุกคนดูกีดทอยเล็ตเองอะ ไม่ดีอะไม่อยากได้กีดทอยเล็ตเธอมันป่วยอะ เอ้ย งั้นก็ ถ้างั้นเดี๋ยว คลิปน่าจะเป็นคลิปยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเอ้ยใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยพูดผิด คลิปน่าเรียกอะไรนะเออจะมาเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ไม่มีตัวหายเหวเลย มันจะไม่ขอตัวด้วย มันจะไม่ขอตัว แต่ยกเว้นเขาให้เราอันนี้ไม่อันนี้ก็ไม่นับนะอันนี้ไม่นับ เขาให้ผมผมไม่ไม่นับนะครับเขาให้ผมถึงว่าเขาให้ถึงว่าไม่อยู่ในกติกา แต่ถ้าผมแต่ผมไม่ได้ขอเขาเขาให้ก็เท่ากับไอ้นี่ไป ตัวคนพวกนี้มันจะหายไปพริบตา ไม่ใช่จะหายพริบตาจะเปลี่ยนรหัสไปเล่นใหม่ตั้งแต่หนึ่ง คลิปหน้าเจอแต่อาจจะไม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปต่อๆไปหรือไม่ก็คลิปหน้าจะมีแน่